สวัสดีครับผม พบจะเจอกันกับผมครับกับครูแห้วครับ ในอ่า channel ครูแห้วทั่วทิพย์ทั่วแดนครับผม ตัวนะครับผมบ่ได้มา พบพ้อกับพี่น้อง วันนี้เอาวัน ครืนแขวนพี่น้อง มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า เป็นหยังทาง ค่ายผมจังค่อย มีสองเวอร์ชันก็คือ 36 บ่วงครับ 48 บ่วงนะครับ อันนี้เป็น 48 บ่วงครับพี่น้อง ผมก็ได้ กางไว้ให้เบิ่ง เนาะครับเนาะ นี่ครับ สีเอ็นที่ผมใส่ก็สิเป็นสีน้ำตาลพี่น้อง หญ้าสีเขียวจังซี่ คันพี่น้องเลี้ยวไปก็สิพรางตาได้ดีนะครับ นี่ครับเหตุผลที่ทางค่ายผมเฮ็ดเป็น 36 หรือ 48 ก็คือว่า โดยส่วนใหญ่แล้วครับผมยาม เวลาเฮากางนะครับ โดยส่วนใหญ่เฮาสิกางเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมที่เฮากางก็สิเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เสียงหุ่น นะครับกับ ลำโพงนี่ตั้งไว้ตรงกลาง นะครับ ยามเฮากางเฮาก็เริ่มต้นจากหลักใดหลักหนึ่งแล้วเฮาก็นับ เวลาเฮากางเฮาก็ปล่อยไปทีละวงนับ ครับ คันเฮาสิกางสี่เหลี่ยมก็คือหารสี่พี่น้อง 36 หารสี่ก็สิได้ ด้านละเก้า นะครับด้านละเก้าบ่วงมันก็สิจำง่ายมันก็สิซอยให้จำง่ายแล้วก็ เวลาเฮาตอกหลักตอกหยังมันก็สิตอกง่าย ส่วน 48 บ่วงก็ด้านละ สิบสอง บ่วงพี่น้อง นะครับ นี่ด้านละ สิบสอง บ่วง สิบสอง สี่เป็น สี่สิบแปด <coughs> นะครับ คันแม่นว่า 36 บ่วงก็ สิบสอง โอ้ขออภัยครับ เก้า สี่ 36 ก็คือสีด้านละเก้าบ่วงนะครับ อันนี้ 48 บ่วงนี่สิมีความยาวประมาณห้าเมตรนิดๆครับ นะครับ เวลาเขาทำมากางก็สิได้ฝั่งละ ประมาณเมตรยี่สิบเซน นะครับ ประมาณเมตรเมตรยี่สิบเซนได้กำลังสวยงามพี่น้อง 48 บ่วงนี่กำลังสวยงาม นะครับขั้นสามสิบ ขั้น 36 บ่วงนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ เก้าบ่วง นะครับนี่ ไล่มาหอดเมื่อที่ผมอยู่เนี่ยเก้าบ่วงก็สิประมาณบ่หอดเมตร นะครับ นี่ครับ 48 บ่วง มาที่นี่ นะครับ อันนี้คือ การกางแบบ สี่เหลี่ยมนะครับ ที่พื้นที่มันพอที่สิกางสี่เหลี่ยมได้ก็สิกางสี่เหลี่ยม นะครับ อีกแบบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ครับผม อีกแบบหนึ่งที่มักสินิยมกางกันก็คือแบบ สามเหลี่ยม เนาะครับเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ครืนแขวนค่ายผมเนี่ยสิมีสองแบบก็คือ 36 บ่วงกับ 48 บ่วง แต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือ สี่สิบแปด นะครับ สาเหตุที่ว่า ออกแบบมาบ่ บ่คือค่ายอื่นๆก็คือว่า คันเฮากางสามเหลี่ยมก็กางง่ายเพราะว่ามันคำนวณง่ายพี่น้อง มันเกี่ยวข้องกับการคำนวณ นะครับว่า เฮาสิปล่อย แต่ละด้านนี่ ไปด้านละจักบ่วงเพื่อให้มันเกิด เหลี่ยมที่มันเท่ากันคันพื้นที่มันได้ เนาะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็น อ่าหารสามพี่น้อง สี่สิบแปดบ่วงหารสามกะ หารสามก็คือสามเหลี่ยมก็คือด้านละสิบหกบ่วง สิบหก สามเป็นสี่สิบแปด ขั้น 36 บ่วงกะ สิบสอง สามเป็น 36 ก็สิด้านละสิบสองนะครับก็สิด้านละสิบสอง เนาะครับเนาะ นี่คือเหตุผล ว่าเป็นหยัง ผมคือจังค่อยเฮ็ด 36 กับ สี่สิบแปด บ่วง นะครับ แล้วก็แนะนำ <coughs> นะครับคนที่สนใจ ก็คือ ให้ สั่งแบบ สี่สิบแปด บ่วงพี่น้อง นี่ครับมันก็สิพอดี คือขั้น 36 บ่วงมันก็สิแคบแน่จักหน่อยนะครับถามว่านอกจากเข้ากลางแบบสีแล้ว นะครับ กางสาวยาวเลยได้บ่ ต้องบอกจังซี่ครับพี่น้องนะครับในการกางอ่า ครืนแขวนนี่ นะครับหรือว่าครืนหลักก็แล้วแต่ นะครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เฮาสิไปต่อ นะครับพื้นที่ที่เฮาสิไปใช้งานว่า พื้นที่มันเหมาะสมกับการกางแบบใดนะครับแต่ถามว่า สาเหตุที่ผมมัน ออกแบบ 36 บ่วงกับ สี่สิบแปด บ่วงมาก็เพราะว่า มันสิได้สะดวกต่อการใช้งานตอนที่เฮากาง ห้ามคำนวณเฮาก็สิได้คำนวณง่ายพี่น้อง นี่สามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ ทุกด้านก็จะสิบหกบ่วงเท่ากันหมด นะครับ เสร็จแล้วเราก็สิเอาอัน ลำโพงกับนกตั้งไว้ตรงกลาง ก็แล้วแต่นะครับหรือสิกางเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้พี่น้องก็คำนวณง่าย นะครับ คันผู้ใดไปกางอ่า นกตูมอยู่นำหัวคะน้า นะครับหัวคะน้าบ่บ่กว้างหลาย ก็กางแบบ หน้ายาวนี่นะครับด้านละยี่สิบก็เป็นสี่สิบ หน้าตัดด้านละสี่บ่วง มันก็พอดีครับพี่น้องนี่ด้านหน้าตัดสี่บ่วงสมมุติว่า ขวางคันแท้นะครับขวางคันแท้ นี่สี่บ่วงปุ๊บขวางแล้วก็ยาวไปพุ่นนะครับแล้วก็ยาวไปพุ่นยี่สิบฝั่งนี้ก็ยาวยี่สิบ นะครับเอาหุ่นไปตรงกลางเอา เอ่อลำโพงตั้งไว้ตรงกลาง มันก็สิ มันก็สิพอดีคือคันนกขึ้นมาจากฝั่งซ้าย หรือนกขึ้นมาจากฝั่งขวากะ มีโอกาสที่สิโดนขึ้น หรือว่ามันเข้ามาใน มันลอดขึ้น หรือว่ามันมีโอกาส เข้ามาทางในได้ยามมันออกก็มีโอกาสออกได้ซ้ายออกได้ขวานะครับ หรือบางคนก็อาจสิกางซาวเดียวยามนำกันแท้ก็ได้ก็ แล้วแต่สถานการณ์ นะครับ นี่ครับผม ก็ให้ชมรายละเอียด นะครับให้ชมรายละเอียดก่อนว่า นะครับ แบบ หมุนได้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอ็นได้ นะครับ นะครับ อันนี้รายละเอียดของ บ่วง นะครับ ว่า วงของบ่วงกับสิเกยกันจักนิดนึงถามว่าเป็นหยัง เกยกันมันเป็นจังไดมันดีบ่ มันก็มีโอกาสที่นกสิบ่รอดสูงพี่น้องคันคันบ่วงมันห่าง ขออนุญาตครับนี่ คันแม่นว่าบ่วงมันห่างกันจังซี่คันนกมันมันมันยางมาตรงนี้พี่น้องมันยางมาตรงนี้มันก็โอกาสที่มัน มันสิรอดก็มีนะครับ ผมก็เลย ออกแบบให้มัน ไขว้กันไว้นะครับ ให้มันเกิดความถี่กันจักหน่อยหนึ่ง เพื่อประโยชน์ของการใช้งาน เอาครับผม มื้อนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องให้เห็นรายละเอียดอาที่ อธิบาย ยาวแน่นะครับ แต่ว่าก็ สำหรับพี่น้องคนที่ เริ่มที่สิฝึกเรียนหัดเรียนนะครับ อาจจะบ่ ท่านเคยกางความสูงกะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ นกกวักประมาณนี้แหละ ตั้งสามนิ้ว นะครับ เพราะว่าหัวมันบ่สูงเกินนี่ดอกเวลามันแลนเขาขึ้นมันหัวมันก็สิก้มลงนะครับ มันสิพอดีกันกับ ข้อกับนั่นมันเลยล่ะ นะครับ จะได้ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อราคากะ สามสิบหกบ่วงกับสี่ร้อยห้าสิบ แถมอะไรสี่เส้น แล้วก็ กระดิ่งหนึ่งตัวส่วนสี่สิบแปดบ่วงกะ ห้าร้อยห้าสิบบาท แถมอะไรห้าเส้นแล้วก็กระดิ่ง หนึ่งตัวนี่แหละครับผม ก็เป็นงานที่มีคุณภาพและมาตรฐานนะครับก็ลองไปไล่ๆเบิ่งงานผมว่าเสื้อขาวเฮ็ดมาจังไดหลอดเป็นจังไดนะครับ ฝากด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ